สวัสดีครับ อยู่กับผมบิดสันแน็คนะครับ นี่จะพาคุณผู้ชมมากิน ผลกระทกรกนะคุณผู้ชม หรือบางคนเรียกว่าอะไรกันบ้างคุณผู้ชมนี่ นะครับ หรือว่า ผลสีทองคุณผู้ชมสีเหลืองทองนะ นี่ ก็คือกระทกรกนะคุณผู้ชมนี่ เราสามารถกินได้นะครับ นี่ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม คลิปที่แล้วผมก็ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนาะ นี่ โอ้ รสชาติจะอร่อยนะครับผู้ชมดู เยอะมากคุณผู้ชม ช่วงนี้กำลังโตกำลังดกเลยนะ โอเคนะครับผู้ชม ยอดเราสามารถเอาไปต้ม ลวกกับน้ำคุณผู้ชม ด้านในก็ ไม่ค่อยเยอะนิดหนึ่งด้านบนคุณผู้ชม นี่นะครับผู้ชม บางคนเขาก็เรียกไม่เหมือนกันภาษานะ แต่ละจังหวัดนะครับเขาเรียกไม่เหมือนกัน ผมลืมเหมือนว่าคุยว่าอะไรนะครับผม ผลสุกเราจะกินได้นะครับผม เดี๋ยวผลดิบผมจะแกะให้ดูนะครับผม บางคนก็สงสัยมานานว่าผลดิบมันทำอะไรได้บ้างนะครับผม ผลดิบด้านในของมันก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับผม ลองซีผลดิบดูครับผม ผลดิบก็จะออกเปรี้ยวๆนะครับผม แต่อร่อย เดี๋ยววันนี้มากินผลดิบให้ดูนะ ผลดิบก็จะออกเปรี้ยวๆนะครับ นี่ครับผลดิบนะครับผม มันไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะครับผม ด้านบนนะครับประมาณนู้นนะครับ เห็นไม่ค่อยชัดนิดหนึ่ง นะครับ นี่นะครับเราหาแบบง่ายมากนะครับยอดของเขาก็ไปลวกแล้วก็ จิ้มน้ำพริกคุณผู้ชมกินกับน้ำพริกก็อร่อย นะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนี่นะครับ นี่โอ้ จิ๋วก็มีนะคุณผู้ชมเห็นไหม โอ้ จะสวยมากๆนะคุณผู้ชม ตาม นะครับ เยอะมากนะคุณผู้ชม ด้านบนนะครับเยอะมากนะครับคุณผู้ชม ผลดิบก็ประโยชน์เปรี้ยวๆนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับเต็มไปหมดเลยนะ นี่นะครับ ตามถนนมันก็จะเยอะนะครับมันก็จะเยอะนะครับ ขึ้นไปตามเสาไฟฟ้านะครับ ตามหมู่บ้านเนาะ โอเคสำนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ติดตามกัน คลิปหน้า ขอบคุณครับที่รับชม